Top of the World ในวันนี้นะครับ เที่ยวประเทศญี่ปุ่นในช่วงเวลาแห่งการท่องเที่ยวทุกฤดูกาล ทั้งใบไม้เปลี่ยนสี ซากุระเบ่งบาน หิมะโปรยปลาย พร้อมข้อแนะนำว่าควรจะไปเที่ยวที่ไหนดีในช่วงเดือนใดบ้าง เพื่อคุณสามารถที่จะเลือกช่วงเวลาที่ดีที่สุด เหมาะสมที่สุดในการเดินทางไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ พบกันในรายการ Top of the World ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10:30 น.นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 25 กันยายนนะครับ อยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์พี่ตะเกิงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อวานนี้เราพูดถึงไปเที่ยวแบบ คือเราคนมีอารยะเนอะ <laughs> เราก็ต้องไปเที่ยวสถานที่ที่มีอารยธรรม โดยเฉพาะอารยธรรมเก่าแก่นะครับ อย่างเช่นอียิปต์ เมื่อวานนี้เราพูดถึงสถานที่ที่เป็นระดับ Top of the World ในการไปเที่ยวนะครับ เราพูดถึงอียิปต์ของเราเนี่ยซึ่งไปกับ Around the World เนี่ยหนึ่งก็คือจะสะดวกสบายกว่าคนอื่นๆ โรงแรมที่เราเลือกพักนี่ก็จะเป็นโรงแรมแบบ 5 ดาวที่เป็น international chain
ครับ
ต้องเรียนคุณผู้ชมว่า 5 ดาวบางทีเนี่ยมันก็เรียกว่า define ยากว่าอะไรเป็น
ใน 5 ดาวเนี่ยมันก็จะมี
5 ดาว
5 ดาวแบบ 5 ดาว
คือ
5 ดาวแบบ 3 ดาวก็มี
เป็น 5 ดาวแบบเป็น chain ของ local เขาบอกเขาเป็น 5 ดาวเป็นของท้องถิ่น แต่ว่าเราก็เลยว่าเอาอ้างอิงที่เป็นสากลก็แล้วกัน เราจะเลือกเฉพาะโรงแรมที่เป็น 5 ดาวแบบ international brand
<laughs> ครับ
เท่านั้นที่ เราจะไปพักที่อียิปต์เพื่อความชัวร์นะครับว่าเราก็จะไปพักโรงแรม 5 ดาวที่อียิปต์นอนในเรือเราก็จะนอนในเรือที่เป็นเรือ 5 ดาว
ครับ
นะครับแล้วก็อยู่เนี่ยเราก็จะยาวคนอื่นๆ คนอื่นเขาจัดอียิปต์เนี่ยบางที่ก็จัดไปนอนกันแค่ 5 คืน 6 คืน ของเราเนี่ยเอาให้ครบไปทั้งทีเนี่ยเก็บถึง 9 คืน แล้วก็เราออกแบบการเดินทางให้สบายๆ ก็คือเดินทางโดยสายการบินอิมิเรตเป็นชั้น Business Class ทั้งหมด แต่อย่างที่เรียนเมื่อวานนี้แหละครับ บางคนบอกว่าพี่ก้นเล็กนิดเดียว <laughs> พี่นั่งชั้นประหยัดก็ได้ ก็สามารถจะเช็คได้ว่าราคาชั้นประหยัดเนี่ยราคาเท่าไหร่ก็หักทอนกันไปนะครับ สามารถที่จะเลือกเดินทางได้
ก็ประหยัดกว่าการเดินทางด้วย business อันนี้ก็เป็นทางเลือกของท่านด้วยนะฮะ
ครับ ครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือเรื่องราวเมื่อวานนี้ที่เราพูดถึงกันนะครับ แต่ว่าเราเกริ่นทิ้งท้ายไว้เมื่อวานว่าวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นและช่วงเวลาต่างๆ ที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่น เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนก็คึกคักอยากจะไปญี่ปุ่นอยากจะไปญี่ปุ่น แต่ญี่ปุ่นยังมีข้อจำกัดหลากหลายอย่างอยู่ แต่รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยก็ค่อยๆผ่อนคลายมาตรการออกมา อย่างเช่นตอนนี้ก็มีข่าวว่าเดือนตุลาคมอาจจะต้องขีดเส้นใต้คำว่าอาจจะไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะ
ครับ
ไม่ต้องขอวีซ่าแล้วนะครับอาจจะสามารถไปเที่ยวญี่ปุ่นได้เสรีเหมือนแต่ก่อน
อืม
คือณขณะนี้เนี่ยใครที่อยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องไปเป็นลักษณะของกรุ๊ปทัวร์เขาผ่อนคลายขึ้นว่าไม่ต้องมีไกด์ไปคุมก็ได้ แต่ยังต้องจองผ่านบริษัททัวร์อย่างเราอยู่
ครับ
พอเราจองทัวร์ให้ทำจองที่พักให้ที่พักต้องจองให้โดยบริษัททัวร์ แล้วก็ต้องวางกำหนดเส้นทางส่งเส้นทางขออนุญาตเพื่อออกใบ EFRS จากกระทรวงสาธารณสุขของญี่ปุ่นเอาไปใช้ในการยื่นขอวีซ่าซึ่งณขณะนี้เนี่ยทาง Around the World เองเนี่ยเราก็รับทำนะสำหรับ
ให้บริการเรื่องนี้
ใครอยากจะไปเที่ยวเองแบบไม่เป็นกรุ๊ปทัวร์
ครับ
ดีไซน์เองไปกัน2คน3คน เราเซตให้ได้เราทำเรื่องให้ตั้งแต่จองโรงแรมจองที่พักช่วยวางแผนการเดินทางตลอดจนกระทั่งทำวีซ่าให้คุณผู้ชมขออนุญาตในการเข้าประเทศญี่ปุ่นให้คุณผู้ชมสามารถทำได้หมดตอนนี้เนี่ยคือเรียกได้ว่าไปญี่ปุ่นณมาตรการวันนี้เนี่ย สามารถไปเที่ยวได้แบบนี้
ครับ
นะครับแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าต้นตุลาคมอาจจะเสรีขึ้นกว่านี้เขาก็ค่อยๆผ่อนคลายตามยุคช่วงนะครับแต่ว่าหลายคนก็คาดว่าญี่ปุ่นน่าจะเปิดในตุลาแล้วแหละเพราะว่าในกลุ่มประเทศ G7 หรือ G7 เนี่ยทุกประเทศเนี่ยเขาไม่มีมาตรการในการควอรันทีนหรือในการกีดกันคนเข้าประเทศละเว้นญี่ปุ่นจะเป็นประเทศสุดท้ายใน G7 ซึ่งหลายคนก็บอกว่าตุลานี้คงเปิดแล้วทีนี้พูดถึงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมพี่เกิงเราไปอัดเทปกับพี่ดี
ครับ
พี่ดีก็บอกหูบริษัทคุณนี่มีโฆษณาญี่ปุ่นเยอะเหลือเกิน
จนสับสนไปหมด <laughs>
จนสับสนว่าไปที่ไหนบ้างนะครับก็เลยต้องมาบอกว่าของเราเนี่ยเราไปญี่ปุ่นเยอะเพราะว่าเราก็จะค่อนข้างชำนาญเรื่องญี่ปุ่นนะเพราะว่าพี่เกิงก็สนใจในเรื่องของซามูไรเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องส่วนตัวผมเองเนี่ยก็สนใจในเรื่องของเส้นทางสำรวจธรรมชาติในญี่ปุ่นชอบขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยมัน เป็นหนึ่งในประเทศที่มีเสน่ห์เพราะมันเที่ยวได้ทั้งปี
ครับ
อย่างช่วงเนี้ยกันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยเขาไปดูอะไรกันที่ญี่ปุ่นเขาไปดูใบไม้เปลี่ยนสีซึ่งใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นเนี่ยจากทางเหนือลงมาทางใต้
อืม ครับ
เพราะว่าทางเหนือเนี่ยมันหนาวกว่าทางใต้แล้วเวลาที่อุณหภูมิมันเย็นขึ้นเนี่ยมันก็จะเย็นขึ้นเร็วกว่าทางใต้
อืม
อากาศทางฮอกไกโดมันจะเปลี่ยนสู่ความเย็นเร็วกว่าใบไม้มันก็จะต้องผลัดใบทิ้งใบเพราะโดยธรรมชาติของต้นไม้ซึ่งต้องเจอกับหิมะเนี่ยมันจะรู้ตัวมันอยู่ว่ามันจะเจอกับหิมะแล้วนะพออากาศมันเริ่มจะเย็นแล้วเนี่ยมันต้องทิ้งใบเพราะฉะนั้นมันจะมีอุณหภูมิหลักที่เป็นตัวชี้วัดเนี่ยอยู่ที่15องศาถาถึงจุด15องศาเนี่ยต้นไม้มันจะเริ่มเปลี่ยนสีทางเหนือจะ15องศาก่อนเว้นเฉพาะแถบทาเทยาม่าหรือ
ครับ อืม้
Japan Alps ที่พี่เจเกิงจะไปกันอาทิตย์หน้าเนี่ย
ครับ วันที่27นี้
ครับ
ก็เป็นลุ้นว่า บนภูเขาเนี่ยเปลี่ยนสีหรือยัง
มันเปลี่ยนแล้วล่ะเพราะว่าที่ทาเทยาม่าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนกันตั้งแต่ปลายกันยา
<laughs> ครับ
จะเปลี่ยนสีพร้อมๆกับที่ฮอกไกโดฮอกไกโดก็เปลี่ยนสีประมาณนั้น
เพราะว่าอยู่ใน เว็บไซต์ของ Japan Alps เนี่ยเขาระบุเลยว่าด้านบนของเทือกเขาเนี่ย
ครับ
จะเปลี่ยนสีก็ประมาณสักกลางเดือน September เป็นต้นไปนะฮะ
ครับ ทริปเราก็จะดีไซน์ตามธรรมชาติของญี่ปุ่นก็คือที่ไหนก็ตามที่อุณหภูมิมันเริ่มเย็นเร็วกว่าที่อื่นเราก็จะไปเที่ยวที่นั่นก่อนเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนสีก่อนอย่างทริปหมอกล้องเนี่ยก็ไปภูมิภาคโทโฮกุเพราะภูมิภาคโทโฮกุเนี่ยอยู่เหนือทางโตเกียวขึ้นไป
ครับ อืม ครับ
อุณหภูมิก็จะเย็นเร็วกว่าทางโตเกียวแถวนั้นประมาณช่วงต้นตุลาคมเนี่ยมันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีละเราก็จะไปเมืองอุราบันไดล่องมาที่ทางด้านเมืองนิงาตะนะครับที่นิงาตะเราก็จะข้ามเรือไปเที่ยวที่เกาะนะครับไปเที่ยวที่เกาะเสร็จเราก็กลับมานอนที่นิงาตะ2คืนอันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนสีไงพอเราก็จะไล่มันลงมาพอถัดมาจากโตเกียวก็จะคันไซก็จะเปลี่ยนช้าหน่อยทริปถัดไปที่เราจะไปเนี่ยก็จะมีทริปที่ไปวากายาม่าแต่ต้องเรียนคุณผู้ชมว่าวากายาม่าเนี่ยเราเน้นไปชมธรรมชาติ
ครับ อืม ครับ
เพราะวากายาม่าเนี่ยธรรมชาติสวยงามมากจะมีน้ำตกที่เป็นน้ำตกชั้นเดียวที่สูงที่สุดในญี่ปุ่นแล้วก็มีศาลเจ้านะครับอิเซะนะครับแล้วเราก็จะมีทริปไปอีกทริปหนึ่งไปที่เมืองโอบาระเมืองโอบาระเนี่ยจะเป็นเมืองที่ไม่เหมือนใครคือซากุระเนี่ยปกติมันจะบานในช่วงมีนาคมเมษาแต่เมืองโอบาระมันจะมีซากุระของเขาเนี่ยบานหลงฤดูอันนี้ก็จะบานประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนพร้อมๆกับใบไม้เปลี่ยนสีในบริเวณภูมิภาคนี้ไปเที่ยวทางแถบเกียวโตซึ่งภูมิภาคนี้ใบไม้ก็จะเปลี่ยนสีประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยแหละครับนะครับแล้วก็ทริปถัดไปเราไปดูใบไม้เปลี่ยนสีหลังสุดเนี่ยก็คือบริเวณเกาะคิวชูแล้วก็เกาะชิโกกุคือเกาะคิวชูกับเกาะชิโกกุเนี่ยเป็นจุดที่อยู่ทางใต้หน่อยของญี่ปุ่นใบไม้จะเปลี่ยนสีเนี่ยช้าที่สุดบางคนบอกอ้าวแล้วโอกินาวาล่ะแต่ว่าโอกินาวาเนี่ยเป็นภูมิภาคที่อบอุ่นมันไม่มีใบไม้เปลี่ยนสีและไม่มีหิมะเพราะฉะนั้นใบไม้ที่โอกินาวาเนี่ยมันไม่ต้องผลัดใบนะครับก็ปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดเหมือนบ้านเราเลยนะครับการท่องเที่ยวเราเนี่ยเราก็จะวางญี่ปุ่นเป็นตามลำดับของอากาศเลยนะครับ
อิเซะ ครับ <laughs> เหมือนบ้านเรา พูดง่ายๆว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะให้จับหลักเดียวหนึ่งฤดูกาล
ครับ
สองพอพูดญี่ปุ่นเนี่ยท่านก็แค่ว่าเมืองไหนที่ยังไม่ได้ไป
ครับ
อยากจะไปซ้ำหรืออยากจะไปที่ใหม่
ครับ
นะฮะถ้าอยากจะไปที่ใหม่เนี่ยนะทุกทริปของเราเนี่ยตอบโจทย์ทุกท่านหมดเลยเพราะว่าอะไรญี่ปุ่นเนี่ยคุณไปที่ไหนก็ตามเนี่ยนะระดับความสุขมันจะได้เท่าๆกันเพราะว่ามันเป็นเมืองที่มีเสน่ห์
อืม อ่า
ทุกเมือง
แต่ต้องเลือกเวลาไปในเวลาที่เหมาะสม
ก็คือดูเวลาดูเมืองที่อยากไปธรรมชาติที่นี่อาจจะมีชื่อเสียงไม่เท่าอีกที่หนึ่งแต่จริงๆอ่ะมันสวย
ครับ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยพูดง่ายไปทริปไหนไปตรงไหนก็ happy
ครับอันนี้ก็พูดถึงเฉพาะในช่วงของฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ย
<laughs> ครับ
เริ่มต้นตั้งแต่กันยาจนกระทั่งถึงพฤศจิกายนนะครับพอเข้าธันวาญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่บอกว่าการท่องเที่ยวของเราเวลาไปญี่ปุ่นเนี่ยเราจะไป ปรับการท่องเที่ยวไปเมืองสวยๆตามฤดูกาลของเขาธันวาคมหิมะเริ่มตกละที่จริงทริปสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนที่เราไปดูซากุระหลงฤดูที่โอบาระเมืองโอบาระเนี่ยพอขึ้นไปบนยอดเขาเนี่ยมันเริ่มมีหิมะแรกของฤดูหนาวแล้ว
อ่า อืม
แต่ว่าหิมะจะตกจริงๆให้เล่นหิมะได้เล่นสกีได้เนี่ยตั้งแต่ต้นธันวาคมแต่ต้นธันวาคมหิมะมันจะยังไม่เยอะเพราะฉะนั้นพอประมาณครึ่งหลังของเดือนธันวาคมเนี่ยเราก็จะเริ่มมีทริปไปเล่นหิมะเล่นสกีกันเชื่อว่าหลายคนหลายท่านเนี่ยคิดถึงหิมะละ
ครับ อืม คิดถึงฮอกไกโดแล้ว
เราไม่ได้สัมผัสหิมะมา2ปีกว่าพี่เกิดเราก็จะเริ่มจัดเราก็จะไล่ขึ้นไปเลยตอนแรกเนี่ยเราวางแผนว่าจะไปเที่ยวฮอกไกโดเพราะหิมะมันจะหนาแน่นสุดแต่ผมก็เสียดายว่าเฮ้ยถ้าเราค่อยๆขึ้นไปจากโตเกียวล่ะไปเที่ยวที่อย่างอุระบันไดที่พูดถึงเมื่อสักครู่เป็นช่วงไม้เปลี่ยนสีมันสวยแต่ว่าช่วงฤดูหิมะเนี่ยรีสอร์ทที่เราไปพักมันจะกลายเป็นสกีรีสอร์ทแล้วมีออนเซ็นสวยๆอยู่ที่นั่นเนี่ยนะครับแล้วเราก็จะไล่เที่ยวจากอุระบันไดขึ้นไปที่เมืองอิวาเตะซึ่งก็จะมีสกีรีสอร์ทสวยๆเหมือนกัน
ครับ ครับ
จากนั้นเนี่ยเราก็นั่งรถไฟความเร็วสูงเนี่ยจากอิวาเตะข้ามขึ้นไปฮอกไกโดเลย
อืม
แล้วไปนอนพักผ่อนสบายๆ ที่ฮิลตันนิเซโกะต้องบอกเลยฮิลตันนิเซโกะเนี่ยเป็นหนึ่งในโรงแรมที่ผมชอบมากเพราะว่าเป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่แล้วเห็นวิวทิวทัศน์ของภูเขาไฟโยเต สวยมากเห็นทะเลสาบตรงนั้นตรงภูเขาไฟโยเตเนี่ยสวยงามมากแล้วเป็นจุดที่มันมีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะมากมายเพราะว่าเขาจะมี
ครับ
ski facility ก็คือฮิลตันนิเซโกะเนี่ยเป็นตึกลักษณะกลมๆพอลงมาปุ๊บจากล็อบบี้เดินมานิดหนึ่งเนี่ยเจอ
อืม
ski lift เหมือนกับ playground ให้ไปเล่นหิมะให้อะไรต่ออะไรได้ทุกปีเราจัดไปที่นี่เนี่ยจะมีความสนุกสนานมากๆที่ไปที่ฮิลตันนิเซโกะนะครับเราก็นึกถึงฤดูหนาวสำหรับผมนะพี่ตะเกิงการแช่ออนเซ็นในฤดูหนาวเนี่ย
ครับ <laughs>
เป็นอะไรที่มีความสุขที่สุดแล้วเพราะว่าเวลาเราแช่ในออนเซ็นเนี่ยตั้งแต่คางเราลงไปเนี่ยอุ่นร้อนสบายเลยแล้วเลือดมันก็สูบฉีดมาที่หัวเราด้วยหัวเราแม้ว่าจะตากหิมะหนาวๆอยู่เนี่ยนะแต่มันรู้สึกแบบสบายอุ่นแล้วเวลาลุกขึ้นมายืนจากบ่อน้ำร้อนเนี่ยแล้วเจอปะทะอากาศเย็นเนี่ยร่างกายเรายังเก็บความอุ่นไว้อยู่เนี่ย
ครับ อ่า
มันเป็นความรู้สึกที่สบายมากๆอยากให้หลายท่านได้สัมผัสบรรยากาศของ การเที่ยวในฤดูหนาวด้วยซึ่งฤดูหนาวที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะไล่เที่ยวตั้งแต่อย่างเงี้ยครับเดือนธันวาเดือนมกราเดือนกุมภาก็จะมีเรื่องของเทศกาลหิมะที่เมืองซัปโปโรมีเทศกาลหิมะที่เมืองใหญ่ๆต่างๆของญี่ปุ่นแล้วก็จะมีนั่งเรือตัดน้ำแข็งเพราะว่าที่ญี่ปุ่นพี่ตะเกิงที่ฮอกไกโดเนี่ย
ครับ อืม
มันจะมีน้ำแข็งที่ไหลจากขั้วโลกผ่านรัสเซีย มาผ่านญี่ปุ่นด้วยตรงญี่ปุ่นก็จะมีการนั่งเรือตัดหิมะเรือตัดหิมะเนี่ยจะออกเที่ยวกันเนี่ยประมาณช่วงปลายกุมภาพันธ์ถึงต้นมีนาคมนะครับอันนี้ก็เป็น2ฤดูแรกที่เราพูดถึงญี่ปุ่น
ครับ
วันนี้เนี่ยวันอาทิตย์เราจะพูดถึงญี่ปุ่นกันทั้งวันเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งผ่านไปแค่2ฤดูเดี๋ยวพักกันสักครู่
<laughs> เดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยมาลงรายละเอียดเรื่องทริปวากายาม่าสักนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
นะฮะว่านอกจากวากายาม่าแล้วเนี่ยเอ๊ะทริปนี้มันน่าสนใจอะไรกันบ้างนะฮะสักครู่เดียวครับ
ครับ ญี่ปุ่นเนี่ยมันเหมาะกับการเที่ยวทุกฤดู
ฮะ
ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีฤดูหนาว พอหมดฤดูหนาวอากาศเริ่มอบอุ่นขึ้นคีย์อุณหภูมิของวันเนี่ยอย่างที่บอก15องศา
อืม
ซากุระก็จะเริ่มบานพอหมดฤดูซากุระเนี่ยเข้าสู่ฤดูร้อนเนี่ยก็จะเป็นฤดูของสีสันดอกไม้ต่างๆก็จะเบ่งบานกันเต็มที่เลยญี่ปุ่นเนี่ยมันสามารถเที่ยวกันได้ทั้งปีมันอยู่ที่ว่าเราวางแผนท่องเที่ยวญี่ปุ่นได้ดีแค่ไหน ต้อนรับการผ่อนคลายเข้าประเทศญี่ปุ่นไม่ต้องใช้วีซ่าไปเที่ยวกันในช่วงเวลาที่อากาศดีเย็นสบายหลากหลายเส้นทางให้ท่านเลือก สะดวกช่วงเวลาไหนไปด้วยกันช่วงนั้นกับ Around the World โทร 061-421-0110 061-421-2680
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ครับพี่ตะเกิงว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันเหมาะกับการเที่ยวทุกฤดู
ฮะ
ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีฤดูหนาว พอหมดฤดูหนาวอากาศเริ่มอบอุ่นขึ้นคีย์อุณหภูมิของวันเนี่ยอย่างที่บอก15องศา
อืม
ซากุระก็จะเริ่มบานแต่ซากุระญี่ปุ่นเนี่ยจะเริ่มบานโอกินาวามีซากุระเราก็จะไล่จากใต้ขึ้นเหนือมันจะสวนทางกันกับใบไม้เปลี่ยนสีใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยจากเหนือจรดใต้แต่ซากุระเนี่ยจะบานจากใต้ขึ้นเหนือนะครับซึ่งเราก็จะมีทริปออกมาอยู่เรื่อยๆตามฤดูกาลพอหมดฤดูซากุระเนี่ยเข้าสู่ฤดูร้อนเนี่ยก็จะเป็นฤดูของสีสันเพราะว่าดอกไม้ต่างๆก็จะเบ่งบานกันเต็มที่เลยอย่างฤดูร้อนเราก็จะไปเที่ยวทางเหนือเหนืออย่างฮอกไกโดซึ่งมันไม่ร้อนเท่าไหร่
ครับ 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 อืม
อย่างที่เรียนคุณผู้ชมว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันสามารถเที่ยวกันได้ทั้งปีมันอยู่ที่ว่าเราวางแผนท่องเที่ยวญี่ปุ่นได้ดีแค่ไหนซึ่งเราก็ต้องบอกว่า Around the World เราเนี่ยถนัดต้องบอกว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เราถนัดที่สุดเลยแล้วก็เชื่อได้ว่า เวลาวางโปรแกรมเนี่ยจะไม่เหมือนใครแล้วก็คนอื่นจะคิดแบบเราเนี่ยจะคิดได้ไม่ละเอียดเท่าเรา
ครับ
นะครับเราจะวางค่อนข้างละเอียดอย่างทริปญี่ปุ่นที่เรากำลังจะเดินทางกันแล้วก็ขายอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือจะเดินทางกันในช่วงวันหยุดวันปิยมหาราชก็คือได้วันหยุดเต็มๆเลย
อืม
ทริปนี้ออกเดินทางวันที่ 22 ถึง 27 ตุลาคมพี่ตะเกิงก็จะไปที่เมืองวากายาม่า
ครับ อืม
วากายาม่าพี่ตะเกิงพอพูดถึงวากายาม่านึกถึงอะไรบ้าง
นึกถึงศาลเจ้าอิเซะ
ศาลเจ้าอิเซะเป็นหนึ่งในสามศาลเจ้าสำคัญที่สุดของญี่ปุ่น
<laughs> ทริปนี้ ครับ
นะครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะอย่างที่เราเคยพูดกันว่า
ครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยทำไมเขาถึงได้เป็นประเทศที่เป็นแบบเนี้ย
ครับ
มีความละเอียดมีสติมีเหมือนกับทุกคนใช้ชีวิตแบบเซนน่ะแบบชินโตอ่ะ
ครับ ครับ
นะแต่ถ้าเรามาหาคำอธิบายเนี่ยนะว่าทำไมคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาถึงได้
ครับ
รักษาสิ่งที่มาจากอดีตเนี่ยยาวนานมาแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็เนียบนะการทำซามูไรการทำเครื่องปั้นดินเผาพิธีชงชานะ งานหัตถกรรมต่างๆแม้กระทั่งเอาสิ่งที่เป็นความละเอียดเนี่ยเข้าไปไว้ในงาน อุตสาหกรรมงานเทคโนโลยีเนี่ยมันถึงได้เนียบไปหมดนะฮะ
คือทั้งหมดเนี่ยมันกลายมาเป็นปรัชญาในการดำเนินชีวิตของเขา
ใช่ ถ้าเราไปดูที่ศาลเจ้าอิเซะเนี่ยนะสิ่งที่ผมชอบนอกจากจะเป็นเรื่องความศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยนะฮะ เรื่องของที่ว่าศาลเจ้าอย่างนี้เนี่ยเป็น จุดที่ทุกคนเนี่ยต้องไปเหมือนกับไปเคารพไปกราบไหว้แล้วเนี่ยอันหนึงก็คือว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงวิธีการส่งผ่าน
ครับ
ความรู้จากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือศาลเจ้าอิเซะเนี่ยจะมีการสร้างใหม่ทุกๆ 20 ปี
ครับ
พูดง่ายว่าในพื้นที่ศาลเจ้าเนี่ยพอสร้างอันนี้เสร็จปุ๊บก็จะทำพื้นที่สำหรับสร้างอันใหม่ สร้างอันใหม่ก็ต้องใช้ ไม้สนไซเปรสซึ่งมันมีมากมายอยู่ใน
เราต้องขนาดจะต้องใหญ่พอ
ใช่ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคนเก่าซึ่งก่อสร้างศาลเนี่ยก็ต้องมาสอนคนใหม่ สอนวิธีการทำสอนเรื่องราวเกี่ยวกับศาลเจ้า ทั้งเรื่องที่เป็นรูปธรรมนามธรรม เสร็จแล้วพอรุ่นนี้ถัดไป พอสร้างใหม่ปุ๊บก็ตั้งศาลอันใหม่คือพื้นที่สองอันเนี่ยมันจะอยู่ติดกัน
จะผลัดกัน
จะผลัดกัน
ครับ
ก็รื้อของเก่าออกก็มาสร้าง เพราะฉะนั้นศาลเจ้าอิเซะเนี่ยจะขยับทุกๆ 20 ปีไม่ได้อยู่ที่เดียวนะ
ครับ
แต่พอขยับปุ๊บจุดเก่าพอรื้อออกก็เตรียมสร้างอันใหม่
ครับ
เพราะฉะนั้นความรู้เทคโนโลยีในการก่อสร้าง งานหัตถกรรมความเนียบมันถึงถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นมาเป็นพันๆปี
ครับ
นะฮะเขาก็เทียบเคียงว่า วิธีแบบนี้ของศาลเจ้าอิเซะเนี่ย คือวิธีการของคนญี่ปุ่นทั่วไป พ่อสอนวิธีการทำปลาแห้งให้ลูก สอนวิธีทำราเมง
ครับ
สอนวิธีทำอาหาร สอนวิธีทำเครื่องจักรเครื่องกลเนี่ย มัน ถึงได้แบบเป็นกระดูกสันหลังอันหนึ่งของคนญี่ปุ่นว่าการถ่ายทอดที่เนียบก็จะต่อยอดกันมา คือเราเห็นหลายองค์กรหลายร้านค้าที่พ่อกับลูกเนี่ยบางทีเนี่ยลูกก็ทำได้ไม่เหมือนพ่อ แต่บังเอิญมันมีคนอื่นมาเรียนต่อ งานก็ออกมาเนียบ
เพราะมันก็จะมีความต่อเนื่องของเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็การส่งต่อกันจากรุ่นสู่รุ่นแบบไม่ให้มันมีการตกหายไป
ใช่ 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 และเราก็เคยบอกว่าเคยสังเกตว่าทำไมคนญี่ปุ่นเนี่ยช่วงปีใหม่เนี่ยเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องเขาดาว แต่เขาแห่ไปอยู่ศาลเจ้า
ครับ
<laughs> อย่างศาลเจ้าเมจิเนี่ยตามสถิติอย่างที่เราอ่านก็คือช่วงปีใหม่คนไปที่นั่นเนี่ยเป็นล้านๆคน
ครับ
ศาลเจ้าทุกแห่งคนไปขอพรกันหมดนะเพราะฉะนั้น
ครับ
เรื่องของศาลเจ้าเนี่ยเวลาพวกเราไปเที่ยวกันเนี่ยเราก็จะได้มีโอกาสเข้าไปสัมผัส ความสงบความสุขทางใจ
ครับ
นะฮะผมจำได้ว่าเคยมีหลวงพ่อท่านหนึ่งใช่ไหมเคยพูดกับเราว่าแม้อยากจะจัดไปดู วัดเหมือนกับทัวร์ธรรมะที่ญี่ปุ่นเพราะหลายคนบอกว่าทัวร์ไหว้พระนี่ก็ไปเฉพาะอินเดียแต่จริงๆญี่ปุ่นเนี่ยพูดก็พูดนะหลังจากที่ผม ไปอินเดียไปจีนแม้กระทั่งประเทศไทยมานะ ประเทศที่มีการศึกษาเรื่องพุทธศาสนาลึกซึ้งที่สุดเนี่ยนะ ผมว่าญี่ปุ่น
ครับ
ลึกซึ้งกว่าไทย
ครับ
ลึกซึ้งกว่าไทย
ฮะ
เพราะว่าอะไร เขาเข้ามาอยู่ในวิถีชีวิตปฏิบัติเขา
ครับ
แล้วก็ถ้าไปดูวัดของญี่ปุ่นทุกท่านจะเห็นเลยสะอาดเนียบนะทุกจุดไม่มีอิเละเคละขละเหมือนเมืองไทย
ครับ ฮะ
อันนี้การันตีได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปญี่ปุ่นเนี่ยแถววากายาม่าเนี่ยนะผมคิดว่าเราจะได้ความสุขแบบนี้ด้วย
ครับคือพอพี่ตะเกิงพูดถึงวากายาม่าเนี่ยพี่ตะเกิงนึกถึงศาลเจ้าแต่สำหรับผมเนี่ยพูดถึงวากายาม่าเนี่ยจะนึกถึงธรรมชาติสวยๆแล้วก็นึกถึงเมืองที่มันมีพืชผลทางการเกษตรดีๆนะครับที่วากายาม่าในเส้นทางนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสไปในฤดูนี้เนี่ยมันจะเป็นฤดูที่มีลูกพลับ
อืม ใช่ อืม อ่า
ผมว่าพวกเราทุกคนเนี่ยชอบทานลูกพลับ
และลูกพลับเขาเนี่ยนะเวลาเขาทำนะ ผมว่าใจเขาก็เหมือนพวกที่ทำศาลเจ้าแหละคือสร้างงานศิลปะเขาไม่ใช่แค่ว่าปลูกออกมาเฉยๆนะเขาจะสร้าง
ครับ เขาต้องดูแลมันให้สวย
เป็นนวัตกรรม
ค่ะลูกพลับก็จะเป็นลูกสวยๆนะครับแล้วก็
ฮะฮะ
รับประทานกันแบบสดๆที่ต้นเลยแล้วก็จะไปที่สวนลูกพลับกันที่วาคายาม่าด้วยไปเด็ดลูกพลับทานกันสดๆนะครับนอกจาก <coughs> เรื่องของเกษตรกรรมแล้วเนี่ยก็ยังเป็นเมืองที่มีธรรมชาติที่สวยงามในภูมิภาคนี้เนี่ยเรามีโอกาสที่จะไปชมน้ำตกนาชิซึ่งบอกว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดที่หนึ่งแล้วก็จะมีศาลเจ้าอยู่ใกล้ๆน้ำตกที่สวยนะครับ
ครับ อืม
มีธรรมชาติที่สวยงาม แล้วพออยู่กับธรรมชาติอย่างนั้นเนี่ยช่วงเวลาค่ำๆก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการแช่ออนเซ็น
ครับ
ในทริปนี้เนี่ยเราจะนอนในออนเซ็นรีสอร์ทเนี่ย2 คืน
อืม
แล้วก็ ก่อนกลับแน่นอนว่าคุณผู้ชมหลายท่านอยากจะช้อปปิ้ง
อืม
ทริปนี้เนี่ยก็จะมานอนที่โรงแรมนิโก้ที่โอซาก้า
ครับ
2 คืนก็จะอยู่ในย่านช้อปปิ้งเลยสามารถที่จะเดินช้อปปิ้งในโอซาก้าได้สำหรับคนที่อยากจะไปนะครับในทริปนี้อยากให้รีบจองมาเพราะว่าจะออกเดินทางกันเนี่ยอีกไม่กี่วันละเดือนตุลา
ผมจะบอกว่าช้อปปิ้งในโอซาก้าเนี่ยนะฮะไม่แพ้ในโตเกียว
โอ้ไม่แพ้อยู่แล้วโอซาก้ากับโตเกียวมัน
นะไม่
คู่แข่งกันเลยเมืองใหญ่พอๆกัน
แต่ว่าพื้นที่ในการช้อปปิ้งที่
โอซาก้า
โอซาก้าเนี่ยนะฮะผมมีความรู้สึกว่ามันเดินง่ายมันมีแยกเป็นสัดส่วนคือถนนแบรนด์เนมก็คือทั้งแบรนด์เนมเลย
มันมีล็อกมีช่องของมันเลย
มันอาจจะไม่หลากหลายเหมือนในโตเกียวแต่มันได้ของครบนะแล้วก็ถ้ามาช้อปปิ้งแถวริงกุพูดง่ายว่าคุณช้อปปิ้งแบรนด์เนมได้แล้วคุณมา outlet ได้
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยจะต่างจากโตเกียวโตเกียวเนี่ยถ้าคุณช้อปปิ้งคุณก็ ช้อปปิ้งพวกแบรนด์เนมแล้วก็สินค้าตามตรอกซอกซอยแต่ว่าถ้ามาที่โอซาก้ามี outlet ใหญ่
ครับ
นะฮะตบท้ายให้ด้วย
อันนี้เป็นทริปวาคายาม่านะครับทริปเดือนตุลาคมก็คือ 22-27 ตุลาคมพฤศจิกายนเนี่ยเราเริ่มต้นที่จะไปเที่ยวดูใบไม้เปลี่ยนสีเริ่มมาในภูมิภาคทาง ย่านคันไซด้านโอซาก้ามันจะมีเมืองชื่อเมืองโอบาระแล้วเมืองโอบาระเนี่ยเขาจะมี
<laughs> ครับ
ซากุระของเขาชนิดหนึ่งแล้วเฉพาะที่เมืองนี้เท่านั้นที่จะออกดอกหลงฤดูจากที่อื่นๆคือซากุระที่อื่นเนี่ยเขาออกดอกกันเดือนมีนาเมษายน
อืม
แต่ว่า
ครับ
<coughs> ที่เมืองโอบาระเนี่ยซากุระจะออกดอกในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเพราะฉะนั้นเราไปที่นี่เนี่ย ในทริปที่ไปดูโอบาระซากุระเนี่ยนะครับไปทั้งทีเนี่ยได้เห็นญี่ปุ่นครบทุกฤดู
ครับ
คือได้เห็นดอกซากุระบานหลงฤดูที่เมืองโอบาระ
ท่านที่ไปแม่น้ำรายนี่อย่ามาจองนะ
อด เพราะว่า
<laughs> เดี๋ยวเผลอจอง
คือเราก็มีลูกค้าหลายคนนะบอกว่าทำไมจัดซ้อนกันไปแม่น้ำรายพี่ไปแม่น้ำรายพี่ก็อดไปสิ
เอามันบังเอิญซากุระมันบานตอนนั้น
แล้วบอก ซากุระมันบานไงครับเรารอไม่ได้บอกให้ซากุระหยุดบานก่อนเดี๋ยวไปเที่ยวแม่น้ำรายกลับมาแล้วค่อยบานไม่ได้เราก็เลยมันก็จัดซ้อนกันแต่คนที่ไม่ไปแม่น้ำรายเนี่ยรีบจองทริปนี้
<laughs> ครับ
ปีหนึ่งนี่มีโอกาสเห็น สามสิ่งที่มาจาก3ฤดูเนี่ยในทริปเดียวคือเห็นดอกซากุระบาน
ครับ
ในจุดที่เห็นซากุระบานเนี่ยนะครับเห็นใบไม้เปลี่ยนสีสวยงามมาก คือในภูมิภาคคันไซเนี่ยผมต้องยอมรับว่า ใบไม้เปลี่ยนสีเขาสวย
อืม
บางคนบอกว่าสวยที่สุดนะครับแต่สำหรับผมเปลี่ยนสีสวยที่สุดน่าจะโทโฮกุแต่แถวนี้ก็สวย
สำหรับผมนี่เกียวโต
เนี่ยแถวนี้เลยที่เราจะไปกันเนี่ยนะครับที่โอบาระเนี่ยนะครับแล้วก็
<laughs>
<coughs> เรามีโอกาสที่จะขึ้นยอดเขานะครับเราก็ไปดูหิมะแรกเพราะว่าช่วงต้นพฤศจิกาเนี่ยหิมะ
ครับ
เล็กๆน้อยๆเนี่ยจะเริ่มตกละเพราะเราจะได้มีโอกาสไปสัมผัสหิมะแรก
ครับ
เพราะในทริปเดียวเนี่ยเหมือนได้ไปเที่ยวครบทั้งเห็นหิมะทั้งเห็นใบไม้เปลี่ยนสีทั้งเห็นซากุระบานครับอันนี้ก็เชิญชวนคุณผู้ชมมาไว้ก่อนนะครับให้ไปเที่ยวกันนะครับแล้วเรายังมีทริปอื่นๆที่จะเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยว อีกหลายทริปเลยนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเราเรียกได้ว่าเราจัดกันได้ตลอดทั้งปี
ปูพรมให้ตลอดทั้งปีนะฮะแล้วก็
ครับ ครับ
ช่วงไฮไลท์นะฮะเทคนิคในการเที่ยวญี่ปุ่นก็คือว่าเมื่อไหร่ท่านว่างเมื่อไหร่ท่านอยากไปไปนะฮะคือ
เราเทคนิคสำคัญที่สุดคือเมื่อไหร่ท่านอยากไปติดต่อเรา
ไปกับเรา
อันนี้ดีที่สุดเลยต้องไปกับเราเท่านั้นนะครับ
<laughs> ไปกับเรานะฮะ
จะได้เห็นที่ที่ดีที่สุดในช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับ
ครับ
เรายังมีจอร์แดนนะครับ ไปเที่ยวจอร์แดนด้วยกันกับเราไปชมความสวยงามของนครเพตรา นครที่อยู่กลางทะเลทราย ไปในช่วงที่อากาศเย็นสบายนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยข้าวสารจากทุ่งกุลาร้องไห้ข้าวหอมมะลิยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ยังมีอยู่เหมือนเดิม <laughs>
สามารถสนับสนุนเราได้ เพราะว่าช่วงที่ผ่านโควิดมา เราผ่านมาได้เพราะว่าเราเก็บเล็กผสมน้อยขายของต่างๆ ให้คุณผู้ชมเนี่ยแหละครับ
โอ้เนี่ยเดี๋ยวปีนี้นะจะไปดูทุ่งกุลาร้องไห้ตอนที่เขากำลัง สีทองมีการเก็บเกี่ยวนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวต้องกลับบ้านสักปีหนึ่งแล้วไม่ได้กลับบ้านมา3
ครับ
ปีแล้ว
ครับ ก็เชิญชวนกันนะครับแล้วก็
<laughs> ครับ
วันนี้ผมและพี่ชะเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ 10:30 น.ครับ สวัสดีครับ